ในช่วงสยามอัปเดตของเราในวันนี้ค่ะ จะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ เกิดขึ้นบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดตเริ่มงานแรกกันที่การเปิดตัวบริษัทเครือข่าย Master Global ที่ได้รวมสุดยอดขุนพลด้านธุรกิจมารวมตัวกัน เพื่อให้บริการการ training สมาชิก ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย โดยมีคุณชิดวัฒน์สุขชัย ประธานบริษัทนำทีมนักการตลาดและนักพัฒนาสื่อชั้นนำเข้าร่วมงานอาทิ อาจารย์เอ The Coach อาจารย์โออภิชา โค้ชกอล์ฟเรืองศักดิ์เกษรภักดีคำค่ะ
เรามีโอกาสได้มาเปิดตัววันนี้นะครับ ต้องบอกว่าขอบคุณสื่อทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้บริษัท Master Global เนี่ยนะครับอยากเป็นบริษัทที่เป็นบริษัททางเลือกนะครับ ให้กับทุกๆคนที่กำลังมองหาโอกาสและช่วงนี้เป็นยุคโควิดด้วยนะครับ หลายๆคนก็เจอปัญหาตกงานธุรกิจเดินต่อไม่ได้นะครับ ผมเองกับโค้ชเอนะครับก็ได้จับมือกันนะครับ เราเปิดโรงเรียนสอนนะครับ ในการทำตลาดออนไลน์ ในการถ่ายทำวิดีโอการทำ production เพื่อเป็นสื่อการตลาดนะครับ และที่สำคัญ Master Global เรามีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพัฒนาบุคลากรสมาชิกนะครับ ก็ได้โค้ชนะครับ อาจารย์โอ อภิชา รัตนกุลวินิตนะครับ เข้ามาร่วมทีมกับเรานะครับ ได้โค้ชก๊อฟนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นโค้ชเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราได้นะครับที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ ผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คืออาจารย์นะครับอาจารย์แหม่มหรือคุณเกษรภักดีคำอย่างนี้ครับเพื่อให้ง่ายดายนะครับต่อการสื่อสารนะครับ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ให้ติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับท่านได้เลยนะครับหน้าคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นคนที่นะครับอยู่ในนะครับโครงการของเราด้วยนะครับ ก็ให้ติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และเรายินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ เหมือนเสมือนเป็นพี่น้องเป็นญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ก็ฝากไว้นะครับให้ Master Global นะครับ อยู่ในดวงใจของทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ